ไปดูในส่วนของคดียาเสพติดกันบ้างที่จังหวัดปัตตานีค่ะมีผลปฏิบัติการล่อซื้อจับขบวนการค้ายาเสพติดแต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยเขาใช้ปืนยิงต่อสู้จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะก่อนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะมีการตรวจยึดยาบ้าได้ถึง สี่แสนเม็ดพร้อมผู้ต้องหาสองคนค่ะ โดยในส่วนของนายมหามะวาเดงแล้วก็นายซูเฟียสาและ ถูกจับกุมได้ขณะตำรวจเนี่ยกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามเข้าล่อซื้อยาเสพติดค่ะใกล้กับจุดตรวจพระรามเก้าสิบหกบนถนนสายสี่สิบสองขาล่องปัตตานีนราธิวาสพื้นที่บ้านตันหยงตำบลมะนังยงอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีนะคะก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ทำการล่อซื้อยาเสพติดเมื่อถึงเวลานัดส่งมอบของก็พบรถกระบะสีดำค่ะขับมาจอดใกล้กับรถของเจ้าหน้าที่จากนั้นค่ะในส่วนของนายมหามะก็ลงมาจากรถแล้วก็นำยาบ้าหนึ่งกระสอบเนี่ยมาส่งให้เป็นจังหวะเดียวกับที่นายซูเฟียนค่ะซึ่งเป็นคนขับรถแล้วก็ไม่ได้ลงมาด้วยเนี่ยเกิดไหวตัวทันค่ะจึงใช้ปืนขนาดจุดสี่ห้ามมยิงใส่กลุ่มเจ้าหน้าที่ชุดล่อซื้อสามนัดทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสองนายและกระสุนก็ไปโดนนายมหามะเจ็บไปอีกคนด้วยก่อนที่นายซูเฟียนจะถูกเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งเข้าชาร์จแย่งปืนล็อกตัวเอาไว้ได้สุดท้ายก็หนีไม่รอดค่ะถูกจับได้ทั้งคู่แล้วก็ยอมรับสารภาพพร้อมของกลางยาบ้าที่ตรวจยึดได้ทั้งหมด สี่แสนเม็ดตำรวจเลยแจ้งข้อหานะคะร่วมกันครอบครองยาเสพติดเพื่อการจำหน่ายพยายามฆ่าเจ้าพนักงานมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตส่งพนักงานสอบสวนสภ.ยะหริ่งดำเนินคดีต่อไป